ช่วงนี้ก็ใกล้สิปีใหม่แล้วนะครับเมนูกับแกล้มก็ต้องเข้าแล้วละยำแหนมใส่หมูยอนะครับเมนูเฮ็ดง่ายๆเลยเด้ผู้ใดอยากได้ตามผมมาเลยครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับมื้อนี้มาเจอกันในวันที่สบายๆของครอบครัวเฮามาเบิ่งนะครับกำลังหาเฮาให้ลิง โอ้โอนะครับหาผมงอกดอกก็ว่าแม่นได้เมียสาวเราที่ไหนได้นะครับเจ้าก็มาลอยเถาเนาะผมก็งอกแล้วล่ะลูกชายเทวดาบอกว่ามื้อนี้นะครับหาผมงอกให้แม่นะครับขอเส้นละสิบบาทกับพ่อว่าซ่าน <laughs> ไปครับบานนี้ลกผมงอกแล้วเรียบร้อยแล้วล่ะนะครับเดี๋ยวสิพามาเฮ็ดเมนูกับแกล้มได้บานนี้ครับช่วงนี้ก็ใกล้ปีใหม่แล้วนะครับเดี๋ยวผมสิสรรหาเมนูแบบกับแกล้มแหมมาฝากพี่ฝากน้องเอาไว้แบบกับบ้านปีใหม่เนาะผู้ใดบ่ทันได้เมนูกับแกล้มนะครับมาเบิ่งนำผมเด้อบานนี้ตรงจุดที่ผมนั่งอยู่นี่นะครับผมนั่งอยู่ข้างทะเลได้นี่ครับพี่น้องเพราะว่าที่จริงแล้วคลิปนี้ก็เป็นคลิปตั้งแต่วันอาทิตย์พุ่นละครับเพิ่งมีเวลามาพากเนาะตัวนี้เป็นน้ำกระเทียมดองได้นี่ครับน้ำกระเทียมดองตาแม่เหรียญผมก็เพิ่งฮู้ได้นี่ครับนึกว่ามีตั้งแต่ปลาร้าส่วนตัวนี้ก็เป็นพระเอกของเฮาเลยนะครับแหนมนะครับแต่ว่าเวลาซื้อก็อย่าลืมเบิ่งมื้อเบิดอายุนำครับเพิ่นจะเขียนไว้ทางข้างแบบนี้จัดมาแค่สองแท่งนะครับพอกินแน่นอนมื้อนี้แล้วก็มาทำการหั่นก่อนนะครับแท่งหนึ่งหั่นสามท่อนพอหั่นแล้วเรียบร้อยนะครับผมก็สิทำการบีบีออกแนวนี้ล่ะครับเมนูนี้ก็บอกเลยนะครับว่าเป็นเทื่อแรกนะครับที่ผมลองเฮ็ดได้นี่มารอติดตามชมนะครับพี่น้องนะครับว่ามันสิเป็นจังไดแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับที่ผมซื้อมาใส่น้ำก็คือหมูยอนี่ล่ะครับบาดนี้ครับหั่นแล้วเรียบร้อยแล้วเบิ่งนะครับบรรยากาศริมทะเลนะครับมื้อนี้มานั่งอยู่หาดแม่ลำพึงนะครับจังหวัดระยองแล้วก็มาเตรียมเครื่องยำกันเลยบัดนี้ครับนะครับพริกแดงจินดาหั่นนะครับหอมแดงแล้วก็ผักตั้งสายนะครับที่ผมจะใส่มีแค่ซ้ำนี่พร้อมกับบักนาวนำได้นี่ครับหั่นเป็นเปียงๆไว้ถาเลย มาเริ่มต้นปรุงน้ำยำกันบัดนี้ครับผมสิใส่น้ำปลาไปนะครับสามช้อนน้ำกระเทียมดองสองช้อน แล้วกับผงชูรสตามใจมักนะครับแล้วก็น้ำตาลปี๊บใส่ลงไปแล้วก็บีบี้นะครับให้น้ำตาลปี๊บแตกเข้ากัน พอหลังจากนั้นนะครับผมก็บีบบักนาวใส่ลงไปเลยบัดนี้ครับผมใส่บักนาวนะครับประมาณหน่วยหนึงนี่ละแล้วก็ใส่หอมแดงพริกนะครับที่เฮาซอยไว้แล้วนะครับคนๆคุเลให้เข้าก่อนหลังจากนั้นก็เอาแหนมนะครับกับหมูย่อลงไปเลยตามด้วยผักตั้งทรายนั่นล่ะครับบาดห้านี่ก็คนๆๆนะครับโคเล่เข้ากันอีกเทื่อนึงนะครับหลังจากนั้นผมก็ซิมละได้ครับ พอรสชาติได้การแล้วนะครับผมก็สิใส่เม็ดมะม่วงหิมพานต์นะครับแล้วก็พริกแห้งทอดนะครับผมทอดมาจากบ้านพุ่นละก็เพียงแค่ซ้ำนี่ได้ครับเสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วได้นี่เป็นไดครับพี่น้องนะครับเป็นตาแซ่บบ่บานนี้มาเด้อมาเด้อบัดนี้ครับมากินยำแหนมใส่หมูยอนำผมนะครับแถมนั่งกินนะครับบรรยากาศอยู่ริมทะเลแบบเย็นๆลมเย็นสบายคักนะครับมื้อนี้อากาศก็เริ่มหนาวแล้วล่ะนะครับอยู่ระยองอยู่ทางบ้านพ่อแม่พี่น้องนะครับเป็นจังไดแน่นอนนะครับอากาศเปลี่ยนแปลงนะครับดูแลสุขภาพกันนำแน่นี่มาเบิ่งแม่พญาเพิ่นกินนะครับเรากับป้อมผักใส่น้ำแซ่บบักคักเพิ่นว่าครับส่วนผมนั่นบอกครับวิธีการกินผมจะเฮ็ดแนวนี้นะครับผมก็จะตักใส่ผักแล้วก็พริกทอดใส่หมูยอใส่หม่ำเข้าปากไป รสชาตินั้นบ่นะครับ มันจะมีความเปรี้ยวของแหนม และก็ความนิ่มๆของหมูยอนะครับบวกกับน้ำยำนะครับที่เปรี้ยวหวานจี๊ดจ๊าดแหน่จักหน่อยนึงเวลาเคี้ยวเข้าไปนะครับถืกเม็ดมะม่วงหิมพานต์นะครับมันก็จะมีความมันถืกบักพริกก็จะมีความเผ็ดนะครับตามด้วยพริกแห้งนะครับบุ้ยนะครับแซ่บเข้ากันบักคักเลยเว้ามาแล้วก็ย่าน้ำลายไหลนำเด้อ <laughs> นี่แหละครับเมนูกับแกล้มนะครับช่วงปีใหม่นะครับผู้ใดบ่ทันได้นะครับเอาไปลองเบิ่งเด้อนะครับรับรองเลยนะครับว่าบ่เฮ็ดให้ผิดหวังแน่นอนครับเอานะครับสำหรับมื้อนี้นะครับก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องนะครับทุกคนที่ให้เกียรติเข้ามาติดตามรับชมคลิปสำหรับมื้อนี้นะครับเอาเมนูแซ่บๆนะครับเมนูกับแกล้มยำแหนมใส่หมูยอมาฝากพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับอย่าลืมนะครับพี่น้องนะครับเบิ่งแล้วมักถูกใจอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ครอบครัวเฮานำแน่นะครับสำหรับมื้อนี้ก็สิขอตัวลาไปก่อนนะครับขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับมีความสุขกับการใช้ชีวิตมีความสุขกับครอบครัวสำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ